ซุ่มท้องลูกคนที่สองจริงหรอ เปิดภาพชัดๆ ศรีริต้าเจนเซ่น บินตรงเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ แต่ถูกโฟกัสผิดจุด อีกหนึ่งซุปตาสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยที่ขึ้นแท่นแม่ลูกหนึ่งแล้วสำหรับศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชภรรยาสาวของไฮโซกรณรงค์เดชและเป็นคุณแม่ของน้องกวินโดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมสำหรับเรื่องลูกคนที่สองที่หลายคนลุ้นนั้นทั้งคู่พร้อมมีลูกคนที่สองให้น้องกวินแล้วล่าสุดพวกเขาพากันไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่สวิตเซอร์แลนด์แม่ริต้าโพสต์ภาพน่ารักน่ารักลงอินสตาแกรม แอท ศรีริต้าเจนเซ่นเล่นหิมะกับน้องกวินท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และชมความน่ารักแก้มแดงๆของน้องมีชาวเน็ตหลุดโฟกัสจับผิดภาพหนึ่งของคุณแม่คล้ายคนท้องจนทักว่ารูปร่างเหมือนจะท้องสองเลยไหมคะงานนี้ต้องลุ้นแล้วซึ่งในความเป็นจริงแล้วศรีริต้าเผยว่าหลายๆอย่างก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบส่วนเรื่องราวความรักระหว่างเธอกับสามีกรณรงค์เดชเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยว่ากว่าจะปรับจูนกันได้เคยมีโมเมนต์ให้ต้องทะเลาะด้วยเช่นกันเราเคยรู้สึกแบบชีวิตฉันเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายไหมริต้าไม่ได้มีความเป็นเจ้าหญิงเลยมีความกวนๆด้วยซ้ำทุกคนมองว่าริต้าต้องเป็นคนที่มีความสุขทุกวินาทีแต่เห็นว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมามันมีความยากมีโมเมนต์ที่โหดด้วยเหมือนกันจริงๆริต้าไม่ได้มีอะไรที่สวยหรู perfect หรือโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะคะเชื่อเหลือเกินว่าหากคู่รักไหนที่ช่วยเหลือดูแลครอบครัวของกันและกันได้ดีแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจเช่นเดียวกับกรณรงค์เดชที่เห็นภาพของภรรยาตนเองที่คอยดูแลคุณพ่อก็อดไม่ได้ที่จะอวดให้เห็นคุณกรณ์ดูอยู่แน่นอนวันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับคุณกรณ์บ้างเอ่ยริต้าศรีริต้าก็มีหลายคนถามว่าเอ๊ะนิยามความรักของริต้าคืออะไรนะคะริต้าพูดได้เต็มปากเลยว่านิยามความรักของริต้าคือคุณกรณ์คุณกรณ์คือคนที่ริต้าอยากฝากชีวิตทั้งชีวิตไว้กับเขาแล้วก็อยากจะดูแลชีวิตของเขาให้ดีที่สุดอยากให้เขามีความสุขในทุกๆวันอยากที่จะเข้ามาแบ่งเบาภาระของเขาอยากจะเข้ามาคอยทำให้เขายิ้มได้คอยให้เขามีความสุขนะคะแล้วก็รักคุณกรณ์มากๆเลยค่ะคุณกรณ์ณรงค์เดชรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่ได้เขามาเป็นภรรยาครับที่สำคัญมากๆคือเรื่องของจิตใจนะครับยามเราท้อยามเราเหนื่อยเราต้องการใครสักคนที่แบบเคียงข้างเราและเป็นกำลังใจให้เราตลอด